งาน SARCAR สำหรับคืนวันนี้นะครับก็เป็นการนำ Product ของงาน Watches and Wonder ปี 2023 ด้วยนะครับมาจากเจนีวา มาให้เหล่าสาวกคนรักนาฬิกาเนี่ยได้ชมกันถึงในประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องบินไกลไปถึงสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็จะมี Novelties ตัวใหม่ๆ ตัวล่าสุดมีตัวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีให้ชมทั้งคอลเลกชันครบทุกคอลเลกชันของ SARCAR นาฬิกาที่เป็นไฮไลท์นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Night Star เป็นเรือนสีน้ำเงินที่อยู่ข้อมือผมด้านนี้ เรือนนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเป็นนาฬิกาที่เรียกว่าเป็นเรือนแรกของโลกที่นำ rough diamond มาประดับตกแต่งอยู่ข้างในตัวเรือนนาฬิกา และสามารถหมุนได้ด้วย ความพิเศษของเขาก็คือสามารถที่จะเปล่งแสงออกมาได้
SARCAR was founded in 1948 by Mr. Carlo Sarzano, who gave also the name to our company. SARCAR is creator of dreams. We want our customer to be different, to be unique. We make watches only in gold and only with the highest quality of diamonds. We are happy today to present our latest collections.
ต้องบอกเลยว่านาฬิกาแบรนด์นี้ครับมีเอกลักษณ์ไม่ใช่แค่นาฬิกา ในความรู้สึกที่ได้สัมผัสก็คือเหมือนงานศิลปะครับเป็น piece of art อันนี้น่าจะเป็นนาฬิกาที่มีมูลค่าพร้อมกับศิลปะที่ความสวยงามบวกเข้าไปด้วย และที่สำคัญที่สุดคือนาฬิกาแต่ละตัวเนี่ยจะมีเพชร ซึ่งเพชรเนี่ยแทนคุณค่าของสิ่งที่มีคุณค่า นั่นก็เท่ากับว่าเราได้เก็บสิ่งที่มีคุณค่าศิลปะ และความสวยงามไว้ร่วมกันครับ
มาสะดุดที่เรือนนี้นะฮะเพราะว่าหนึ่งคือเป็นคนชอบสีที่เป็น silver อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเพชรเนี่ยดูรู้สึกกำลังพอดีนะครับแล้วก็ที่ประทับใจสุดน่าจะเป็นตัว mechanic ของเรือนนะฮะที่มันสามารถหมุนแบบ freely นะครับที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับเรือนข้างหลังเลยนะครับเพชรทุกอันเนี่ยได้ถูกการคัดมาอย่างดีนะฮะทุกอันมี GIA นะครับแล้วก็อย่างต่ำคือ1กะรัตนะฮะสำหรับผู้ชาย แล้วก็เป็น IF แล้วก็ Color D นะครับอันนี้ประทับใจมากครับ
ตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาดูคอลเลกชันของ SARCAR นะคะ ก็ได้มาทานดินเนอร์ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ชมคอลเลกชันนะคะต่างๆของนาฬิกาที่สามารถ customize ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความพิเศษในแต่ละคอลเลกชันค่ะ รู้สึก happy มากค่ะ แล้วก็นาฬิกาทุกเรือนสวยมากๆ แล้วก็ สุดยอดมากๆค่ะ เรือนที่เป็น rainbow นะคะ แล้วก็เป็นสายที่เป็น alligator ค่ะ ไล่สีนะเป็นพระเอกของวันนี้เลยค่ะ ซึ่งสวยมากๆค่ะ